ทริปนี้เราจะมาขี่รถเที่ยวรอบๆเสาชิงช้ากัน แวะกินข้าวกันก่อนที่ร้านอุดมโภชนา พอท้องอิ่มแล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อ จริงๆแถวนี้มีร้านอาหารอร่อยๆเยอะมาก ไว้ถ้ามีเวลาเราจะพามาเที่ยวกันอีก พอขี่รถออกมาจากซอยอีกนิดเดียวก็เห็นเสาชิงช้าอยู่ข้างหน้าแล้ว เราสองคนเพิ่งเคยมาเสาชิงช้าเป็นครั้งแรก วันนี้เป็นวันหยุดรถไม่ค่อยติด คิดว่าถ้าได้มาตอนกลางคืนน่าจะสวยกว่านี้ เดี๋ยวเราไปวนรถหาที่จอดกันก่อน พอหาที่จอดรถได้ก็แวะถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกสักหน่อย เดินเที่ยวเล่นสักพักก็ถึงเวลาต้องกลับบ้าน วันนี้มีเวลาไม่มากเพราะมีวันหยุดแค่หนึ่งวัน แต่มีอะไรต้องทำอีกหลายอย่าง ขอแค่ได้เที่ยวจะใกล้หรือไกลก็ไม่ใช่ปัญหา ถึงจะมีรถติดบ้าง แต่มามอเตอร์ไซค์ก็ช่วยให้ประหยัดเวลาไปได้เยอะ มาถึงตรงนี้พี่คนขับเขาไม่ค่อยชินทาง แอบแหกโค้งไปนิดนึง ยิ่งถนนโล่งๆลมเย็นๆแบบนี้ บางทีก็เกือบหลับเหมือนกัน เป็นคนซ้อนใครว่าสบาย ต้องคอยมีสติอยู่ตลอดเวลา ขากลับมักผ่านไปไวกว่าขาไปเสมอ ขับต่ออีกนิดเดียวเราก็จะได้ถึงบ้านกันแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า